ห้องเรียนพิเศษโครงการส่งเสริมศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ Genius Individuals Program โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนประกอบด้วย 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 2 ห้องเรียน และหลักสูตรระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 1 ห้องเรียน มีการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรที่เข้มข้น ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ จากแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ได้เรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆ ที่ทันสมัยกับครูที่มากความสามารถ เพิ่มโอกาสในการต่อยอดไปสู่อนาคตที่ดี นอกจากหลักสูตรในห้องเรียนแล้ว นักเรียนห้องเรียนพิเศษจะได้เข้าร่วมกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งปีการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมวิชาการ เช่น 1. ค่ายปรับความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ชั้นม.1 และชั้นม.4 2. กิจกรรมสอนเสริมวันเสาร์ นักเรียนห้องเรียนพิเศษ ระดับชั้นม.1 ถึง 5 3. ค่ายวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ระดับชั้นม.1 ณ สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราช อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา 4. ค่ายนิติวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.2 ณ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา 5. ค่ายวิทยาศาสตร์ทางทะเล ระดับชั้นม.3 ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี 6. ค่ายคณิตศาสตร์ Math Camp ระดับชั้นม.4 โดยวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ 7. ค่ายปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.5 ณ ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 8. ค่ายวิทยาศาสตร์เอเธน ระดับชั้นม.4 ถึง 6 ณ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเสม็ด จังหวัดระยอง 9. ค่ายภาษาอังกฤษ English Camp โดยวิทยากรชาวต่างชาติ Dragonfly English Camp นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น 1. กิจกรรมสานสัมพันธ์พี่น้องห้องเรียนพิเศษ 2. กิจกรรมน้องส่งพี่สู่รั้วมหาวิทยาลัย 3. กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จิตอาสาของนักเรียนห้องเรียนพิเศษ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยหล่อหลอมและเสริมสร้างให้นักเรียนห้องเรียนพิเศษมีคุณภาพ มุ่งไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้ สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เช่น นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ประจำปีการศึกษา 2567 รอบที่ 1 แฟ้มสะสมผลงาน เช่น นางสาวภูริชยา แววศรี ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โครงการรับนักเรียนที่เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ โครงการเด็กดีมีที่เรียน นายพชรพล พลขัน ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดีย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นางสาวที่คำพรแสงใส ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยสวนดุสิต นายจักรพงศ์ศรีมาเพชร ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ สาขาคณิตศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายอัศดายุทธพิมพ์ทอง ผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ห้องเรียนพิเศษ โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร ขับเคลื่อนไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จ โดยทีมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ และการสนับสนุนจากทีมผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล นำโดยนายทรงยุทธด้ามทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร และรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 4 ท่าน ว่าที่ร้อยตรีชัยชนะวรสุด นางธิดาพรบุตรดีเสา นางสาวเบญจมาศขันติวงศ์และว่าที่ร้อยตรีจารุกิจสุดสุข
ครับผมมุมนี้ก็เป็นมุมห้องเรียนพิเศษเรียกห้อง GIP ห้อง Genius Individual Program ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ค่อนข้างเป็นเด็กที่สมบูรณ์แบบค่อนข้างอัจฉริยะเป็น หัวใจหลักของการพัฒนาการศึกษาไปสู่ เป้าหมายรูปแบบหนึ่งที่เด็กชอบด้านวิทย์คณิต และก็เด็กไปสู่ความสำเร็จ เด็กหลายคนก็อยากเป็นหมอ เด็กหลายคนก็อยากเป็นนายร้อย เด็กหลายคนก็อยากเป็นสถาปัตย์เป็นวิศวกรรม ซึ่งหลักสูตรตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้ เป็นไปตามเป้าหมายของเด็กแต่ละกลุ่มที่นอกจากที่เราจะสร้างหลักสูตรไปสู่ความสำเร็จ นักกีฬาด้านศิลปะด้านดนตรีแล้วเด็กกลุ่มนี้ก็จะไปสู่ความสำเร็จตามที่เขาต้องการ นี่คือห้องเรียนค่อนข้างสมบูรณ์แบบของเขื่องในวิทยาคารที่นำเสนอต่อผู้ปกครองอีกส่วนหนึ่งครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของห้องเรียนพิเศษ โครงการส่งเสริมศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ Genius Individuals Program โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร